มีคุณธรรม นำทางใช้ชีวิตอย่างสุขุม เจ้า สอนเทพคนหนุ่มมีสร้างเรื่องร้อนลุ่มเลวร้าย มันภาคเพียร เรียนรู้มีสร้างศัตรูให้ตน ไม่เคยจะคิดสับสน ให้ทุกคน ว่าได้ ไม่เคยจะพลาดพลั้งผิด หรือคิดอิจฉา ใคร จะร้องลิเกไม่ถึงเลยนะ
ดูดัน ไม่เกรงใจใคร
อุ้ย ก็ร้องธรรมดานี่แหละ
ทำไมอ่ะ
จะไปอินโฆษณาเขาทำไมล่ะ
จะหล่อเท่หน่อยไม่ได้เหรอ
จะมาเหล่ท่อไม่ได้
ดุดันไม่เกรงใจใคร ลูกพญาศรีใส นรง ทำสิ่งใด ไม่พึงประสงค์ พ่อก็ยังคงให้ทายพี่ชายก็พร้อมยอมให้ทุกสิ่งทั้งแม่คุณหญิง ไม่วัน แม่ไม่เคยขัดใจกันให้ความสัมพันธ์รักใคร ชีวิตของเรา เจ้าสอนทองไม่เคยเป็นรอง ผู้ใด
สวัสดีครับคุณเล็กคุณใหญ่
สวัสดี
ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
อ้าว ผมยาวไง
เอาเหรอ
เออ
ไอ้โน่นนะ
โอ้โห
เขายาว
ผมอะนะเอานะเห็นไหมล่ะ
เออ
ฮะ
ไอ้สั้น
บอกแล้วไม่เชื่อ
ทำไม
ลืมจนได้อะ
ชื่อสั้น
ไอ้สั้น
สั้นครับ
มึงจะเก่งนะ
สั้นกับยาว
ชื่อยาวเหรอ
ครับผม
เกมที่ออกกับดารา
ถ้าไม่บอกนี่ ไม่รู้เลยเนี่ยนึกว่าชื่อไอ้ตุ๋ย
ตาตุยตาตุย
แต่ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
เออ
ดีขึ้นนะ ดีขึ้นยังไงเหมือนไม่ดีเลยวะ
พี่ใหญ่ วันนี้แล้ว